สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพูดถึงไฟต่อเนื่องตัว หกสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ มีแบตในตัวของ YM-S หกสิบ นะ ไปออกงานไปลองถ่าย งานกฐินมานะครับนะก็ประกอบกับตัวมือถือแล้วก็ ตัวกล้องนะครับไปถ่ายมา ผมประกอบอย่างนี้เลยนะ อ่าเนี่ย นี่เป็นกล้องถ่ายรูป อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นมือถือไฟก็อย่างนี้เลยนะครับนะ ก็ เอาไปถ่ายมาก็ ที่ใช้ลองใช้นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะราคาแค่พันนิดๆเอง ก็ใช้ได้นานนะครับแต่ก็เปิดไฟประมาณประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เปิดแบบสุดๆนะครับนะไม่เปิดแรงสุด เดี๋ยวบางทีมันกลัวมันแสบตาเข้าไปนะครับเอาพอสมควร ก็ใช้งานได้ดีนะครับแบตเตอรี่ค่อนข้างทนเลยนะอยู่ได้นานเป็นชั่วโมงเลย เกินน่าจะเกินนะเพราะว่ามันไม่ได้เปิดตลอดนะครับเปิดเปิดปิดปิด จังหวะที่แบบบางทีไม่มีอะไรให้ถ่ายก็ปิดไว้นะครับ อ่าก็ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ นะเอาพูดถึง ข้อดีก็คือ เวลาผมไปถ่ายพวกวัดพวกอะไรเนี่ยถ้าใช้แฟลชเวลายิงแฟลชแรงๆเข้าไปนะครับตรงหน้ามันมันก็แสงแข็งแล้วบางทีถ้าเราไปสะท้อนเนี่ย ไอ้วัดเนี่ยส่วนใหญ่มันลมแดงผ้าเหลืองอะไรนะครับมันสะท้อนออกมาสีผิสีผิวสีอะไรมันก็จะออกแดงออกเหลืองเยอะนะครับผมก็เลยบางทีไม่ค่อยชอบใช้แฟลชชอบใช้ไฟส่องเข้าไปแต่เขาบอกถ้าเป็นไฟธรรมดาอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่แรงมากนะครับนะอย่างเงี้ยไม่แรงนะ นี่แพงเหมือนกันนะก็หลายร้อยตัวนี้ยิ่งแพงเข้าไปเลย สามพันกว่านะครับนะแต่นี่แค่สี่สิบวัตต์ อ่า ไอ้พวกพวกไอ้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยเอาไว้ส่อง นำโฟกัสได้นะครับนะอ่าแต่ว่าใช้ตัวนี้โอเคเลยนะ ตัวนี้มันแรงด้วยไฟมันค่อนข้างแรงเลยนะครับแต่ไม่มีเครื่องมาวัดหรอกว่าแสงออกมาเท่าไหร่ นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้มันจะใช้กับ ตัว อาร์ เอฟ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบแปดห้านะ นะครับเพราะว่ามันจะได้อ่ามันจะต้องไม่ต้องมันจะไม่ต้องดัน ไอ เอ โอ สูงขึ้นไปหน่อยถ้าพื้นที่ที่แบบ อ่าอยากได้คนด้วยเนี่ยก็ห้าสิบถ้าถ้าอยากได้กว้างๆจริงก็อาจจะเอา อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด ไปนะครับนะอันนี้พูดถึงปัญหามันนิดนึงนะครับปัญหาก็คือได้มาตัวเนี้ย มันเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับมันไม่สามารถ อ่าถ้าเอาไปต่อเราจะไปวางบนฮอตชูอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะอ่าใส่ไปอย่างนี้ได้เลยเราต้องไปหา ไอ้พวกอะไรที่มีเกลียวเนี้ยมาใส่นะครับแล้วถือ อ่า ก็จะเขาไม่มีอะไรให้นะครับเราต้องไปหามาเองนะอันเนี้ยถ้าใส่อย่างเงี้ย ข้อเสียก็คือถ้ามันเป็นขาตั้งขาอะไรเนี่ยมันจะปรับทิศไม่ได้นะครับนะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอารุ่นที่เป็นพลาสติกนะครับ ตัวถ้าเป็นโลหะส่วนใหญ่มันจะร้อยร้อยหกสิบขึ้นนะสองร้อยบวกลบอ่ะถ้าเป็นรุ่นพลาสติกเงี้ยประมาณสามสิบบวกลบนะครับ อ่า ข้อดีพวกนี้ก็คือมันใส่มาตรงนี้ได้ เอามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับนะอ่าเนี่ยมันมีเกลียวให้บิดครับ อ่าพอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณก็สามารถเอาไปใส่อะไรแล้วแต่เรานะครับจะไปใส่ hot shoe จะไปใส่ขาตั้ง จะไปใส่อ่า hot shoe อะไรก็ว่าไปแต่มันก็อาจจะใหญ่ไปนะดูดิใหญ่กว่ากล้องคุณเฉยเลย นะ มันก็จะข้อดีตรงนี้มันสามารถปรับระดับได้ด้วยนะปรับองศาได้ อ่า อย่างที่ผมทำนะครับผมก็ทำใส่ ใส่อย่างนี้นะครับนะแล้วผมก็ ใส่เข้าไปแล้วผมก็สามารถปรับอ่าปรับองศาได้นะครับถ้าอยู่ที่ผมว่าไอ้ตัวที่ผมใช้เนี่ยสูงขนาดไหนเท่านั้นเองนะ อ่าก็ดีมันนะครับอ่า ก็ตัวนี้มันไม่มีตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาใส่ก็ช่วยได้นะแล้วข้อข้อต้องระวังอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือ เวลาปุ่มปุ่มมันอยู่ตรงนี้เปิดปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับกดค้างปั๊บ อ่ามันติด ข้อเสียก็คือตรงเนี้ยถ้าเราไปวางวางไม่ดีอ่ะเราใส่กระเป๋าอ่ะใส่กระเป๋าเนี่ยอะไรเงี้ยถ้าวางอย่างนี้นะครับตัวมันก็จะครับ มันก็จะไปกดบางทีไปกดปุ๊บไอตัววางไว้ดีเนี่ยมันกดกดปุ๊บตัวมันก็ติดขึ้นมาเองได้ อ่านะครับอันนี้คือข้อต้องให้ระวังนิดนึง ก็ถ้าเวลาพกไปใช้เนี่ยก็อาจจะต้องหากล่องหาอะไรเพราะว่าตัวนี้ไม่มีกล่องไม่มีอะไรให้เลยนะครับ ผมก็เวลาผมไปผมก็ใส่กระเป๋ากล้องไปธรรมดาแหละแล้วก็วางอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ้ตัว diffuser มันเนี่ยครับวางไว้ตรงนี้นะ อืม ก็ดีนะสำหรับคนที่ไม่ชอบใช้แฟลชนะครับผมหลังๆเนี่ยถ้า ถ้าเป็นงานประเภท ที่วัดในวัดเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยชอบใช้แฟลชเท่าไหร่ที่บอกอะเพราะถ้ามันยิงแล้วมันขี้เกียจมาแก้สีแก้อะไรทีหลังนะครับอันนี้ก็ใช้ง่ายนะแก้สีก็ไม่มากอะไรสำหรับงานที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรมากก็ นิยมไปนะครับงานกระถงกฐินนะครับไปช่วยวัดช่วยอะไรกันนะช่วยชาวบ้านแถวนี้ก็ถ่ายก็ประมาณนี้นะครับนะ ตัวนี้ ใครสนใจก็ลองไปหาได้นะครับไปทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่มันถูกดีนะครับเป็นของ น่าจะของจีนนะนะ ไม่มีไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับมันจะมียี่ห้อแบบบางแบบอ่าคล้ายๆอย่างนี้นะครับราคาถ้าเป็นยี่ห้อหน่อยอย่างเงี้ย ราคาจะสูงนะครับก็ผมก็มีผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะ นะถ้าเป็นงานที่บอกงานฟรีงานช่วยเหลืองาน thank you อะไรก็เอาไปอย่างเงี้ยไปนะครับนะสะดวกดีทำอย่างนั้นเมื่อผมก็ใส่ได้เลยใช้ได้ถือไปไม่ต้องใช้แฟลชนะครับนะ ถูกด้วยเพราะแฟลชเดี๋ยวนี้ก็แพงขนาด Godox วี วัน เนี่ยผมใช้อยู่เนี่ยก็ทะลุขึ้นไปจะเป็น หกพัน กว่าละเออเรื่องนี้เป็น วี วัน Pro นี่ก็ซัดไปเปิด เก้าพัน แล้วนะครับมันแพงนะใช้ไฟอย่างเงี้ยง่ายๆดี คุมแสงได้ด้วยนะพอใช้แล้วใช้เลนส์นี่กว้างๆหน่อยก็สบายแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบถึงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ